สวัสดีครับ ผมยุทธ คำภาษีนะครับ หรือช่างยุทธเลยครับ บางคนก็เรียกอาจารย์ยุทธ บางคนก็เรียกพี่ยุทธนะครับ คนก็เรียกน้องยุทธนะครับ เมื่อนี้มานำเสนอนะครับ ขอเป็นภาษาพื้นบ้านแล้วนะครับนำเสนอการปรับคอพิณนะครับ ปรับคอพิณตัวนี้นะครับ เป็นพิณจังซี่นะครับ ปรับคอพิณนะครับ โดยอาศัยการทัดหลอดนะครับ ที่ใส่ทัดหลอด ทัดหลอดปรับคอพิณนะครับ ชุดหลังพิณผมจะมีทัดหลอดให้ทุกตัวนะครับ ถ้าเป็นพิณสเปคสูงแน่นะครับ คือการปรับแก้ไขพิณโก่งนะครับ ข้อพิณข้อโก่งเสียงแท็บนะครับ ถ้ามีเสียงแท็บนะครับ บางลูกค้าบางท่านก็ บ่กล้าปรับนะครับ วิธีการปรับได้ง่ายนะครับ ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ วิธีการปรับนะครับหันเลือกซื้อพิณให้พยายาม ถามพ่อค้านะครับ ว่ามีทัดหลอดบอหรือเหล็กดามข้อของกีตาร์นะครับ ซึ่งมาที่จอทะลุนะครับ จอทะลุออกมาเป็นช่องช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับช่องนี้ อันบ่จอทะลุกะบ่มีประโยชน์นะครับเพราะอันปรับบ่ได้นะครับ ถึงที่ใส่ก็บ่มีประโยชน์นะครับ ซึ่งมันที่ใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ ไปใส่ในข้อพิณประมาณนี้นะครับ ผมเทียบให้เบิ่งนะครับนี่ผมปรับให้มัน ข้อให้มันโกงไว้นะครับ ลักษณะข้อโกงก็จะเป็นสี่ครับ เวลาเราเอามีฝุ่นเหล็กยาวๆสินะครับ มาทาบปึ๊บ แล้วมันกดลงมันขยับได้ข้างหนึ่งนะครับ มันกระเดียงเดียงคือยังมันยุงสินะครับ ตัวนี้คือมันเดียงสินะครับ มันกระดกข้างหนึ่งคือตรงนี้มันจะสูงกว่าหมู่นะครับเรียนตรงนี้สูงกว่าหมู่คือว่าเฟส1เฟส2เฟส3สี่เรียนบ่ได้นะครับ ที่เสียงแถบเสียงแตกครับ ที่ปัญหาเสียงพิณเสียงแตกเสียงเพี้ยนนะครับ ตัวนี้1 2 3นี่นะครับ ครับนี่ครับ มาเบิ่งวิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ จะมีหกเหลี่ยมตัวหนึ่งนะครับ หกเหลี่ยมตัวหนึ่งมีประโยชน์ครับอันนี้มีประโยชน์อีหลีนะครับ วิธีแก้ไขคือหมุนนะครับ สอดหกเหลี่ยมเข้าไปนะครับ ขออนุญาตนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ของผมจะเป็นหมุนทวนเข็มนะครับ แล้วผมสิหมุนทวนเข็มพอดีผมปรับข้อโกงไว้อยู่มันก็เลย ต้องหมุนหลายรอบเนี่ย ครับ ถ้าหมุนไปแล้วเราก็ ทำการวัดไปน้ำนะครับ เริ่มตึงมือครับ นะครับ หายเลยนะครับ หายเลยครับ ง่ายครับ ครับบ่ต้องห่วงนะครับบ่ต้องห่วงว่าพิณมันสิโกงบ่โกงนะครับ คือเหล็กตัวนี้สามารถปรับ ไม้ข้อพิณนี้ได้นะครับสิไม้แก่ไม้อ่อนปรับได้เบิดนะครับ ยกเว้นการปรับบ่ได้คือว่า มันไม้อ่อนหลายนะครับไม้เปียกหลาย มันไปตั้งแต่ตรงข้อพี่เลยนะครับ ตรงหลังพิณนี้เลย ไปตั้งแต่ตัวหลังพิณนี้เลยมันสิปรับบ่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ปกติเฮานี่ แห้งๆนี่ปรับไปครับ ครับ ปรับนิดเดียวถ้าปรับหลาย ถ้ามันปรับหลายมันก็สิเป็นแอ่นจังซี่นะครับ แอ่นจังซี่ สายมันก็สิสูงนะครับ ถ้าเราปรับตรงก็สิเล่นง่ายนะครับ ถ้าปรับด้านหน้าต่ำกว่านะครับ หลังสูงสินะครับ สายก็สิต่ำเล่นง่ายนะครับ แต่ส่วนมากผมสิปรับให้มันแอ่นกลางไว้นิดนึงนะครับให้มีช่องนะครับ อันนี้อาจสิเลี้ยวบ่เห็นนะครับ แต่ว่าผมเลี้ยวเห็นนะครับ จะมีช่องอยู่นิดนึงนะครับ แอ่นกลางไว้นะครับ ผมจะปรับเซตไว้ประมาณนี้นะครับ คือว่ากัน ลูกค้าเพิ่นมือหนักมือเบานะครับเอาไปเล่นนะครับ ตัวนี้ครับ ถึงจะส่งมาให้ผมผมก็ปรับคือกัน ผมก็ใส่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ ให้ทวนเข็มนะครับ หันซ้ายสูงนี่ให้ตามเข็มนะครับ ตามเข็มนาฬิกาให้เราเหลียวเบิ่งนาฬิกาแล้วก็หมุน ถ้าทวนเข็มคือหมุนจาก จังไดล่ะ เอานาฬิกามาตั้งกับหมุนอันนี้ ขวาไปซ้ายนะครับ ขวามาซ้ายนะครับ มันสิเฮ็ดให้ข้อพิณตรงนะครับ หลักการง่ายๆนะครับในการเลือกซื้อพิณนะครับ พิณถ้าเกิดราคาหลัก ของผมจะ เริ่มที่พิณโป่งไฟฟ้านะครับ เริ่มที่3,500จะมีเหล็กตรงนี้นำนะครับ คือจะตัดปัญหาเรื่องข้อพิณโก่งนะครับ แต่ให้เข้าใจในการปรับนะครับ วิธีปรับง่ายๆครับ มีหกเหลี่ยมตัวเดียวนี่ก็ ใช้ได้นะครับบ่ได้มีปัญหาอย่างนะครับหกเหลี่ยมหมุน ในการหมุนเข้าหมุนนี่เหล็กก็จะไปดันข้อนะครับ ดันข้อพิณขึ้นนะครับ เฮ็ดไปตรงมีประโยชน์ครับมาเป็นไซโซ่นะครับตัวนี้มีประโยชน์แน่นอน เฮ็ดได้ครับปรับได้ง่ายๆ ที่ตัดปัญหาเรื่องพิณข้อโกงข้อคดนะครับ ที่ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับโทรทักเข้ามาถามว่าสิแก้จังไดนะพิณข้อคดข้อโกงผมสิถามว่ามีเหล็ก ทัดรอดบ่อยู่ข้อพิณบางคนส่วนมากก็จะบ่มีนะครับ ส่วนมากนะครับ190%สิบ่มีนะครับ ในการซื้อพิณข้างหน้าก็ให้ ถามพ่อค้านะครับ มีทัดรอดบ่แต่ว่าพิณโป่งฝึกธรรมดาเนี่ยอาจจะบ่มีนะครับเพราะเพิ่นอาจบ่ใส่ให้นะครับ ครับผมวันนี้มาแนะนำ วิธีปรับข้อพิณทริคง่ายๆนะครับเราบ่ต้องซื้อพิณใหม่นะครับ อันเรามีเหล็กอันนี้ข้อพิณมีเหล็กอย่างนี้แล้ว แต่ว่าสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ การเฮ็ดร่องนะครับ ร่องตรงใส่เหล็กนะครับ ต้องเฮ็ดให้พอดีเลยนะครับเฮ็ดให้พอดีกับเหล็กนะครับถ้าเฮ็ดรวมกับปรับบ่ได้นะครับ ประมาณนี้แหละครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ